สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีในช่วงบ่ายๆนะครับ พบกับการไลฟ์สด พบกับพับกบนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คือวันนี้ผมว่าจะพักแล้วนะครับ ว่าจะทำคลิปเต้พิธิวัฒน์หรือว่าสารัชหยุดเย็นแล้วก็จะพักนะครับ แต่ว่ามันมีข่าวอัปเดตล่าสุด คือผมจะทำคลิปมันทำไม่ทันนะครับ ผมก็เลยมาไลฟ์สดแล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ของทีมช้างศึกทีมชาติไทย โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โอ้โห ผมว่ามันเป็นภาพที่แฟนฟุตบอลไทยนี่ ผมเชื่อว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยแฟนฟุตบอลไทยอาจจะชอบหรือไม่ชอบฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับ บางจังหวะที่เขามาเล่นหวาดเสียว ก็อาจจะไม่ถูกจริตของใครหลายๆคน แต่ว่าวันนี้ครับ เขามีอาการบาดเจ็บก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงลืมภาพเหล่านั้น แล้วก็หันมาให้กำลังใจบอยฉัตรชัยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันทีละสเต็ปกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ เพราะว่าแบบทำคลิปมันไม่ทันจริงเสียเวลานะครับ มันเป็นข่าวด่วนจริงๆนะครับ ก็เลยมา ไลฟ์สดกันเลยนะครับ จะได้ตอบคำถามเรื่องต่างของแฟนรายการที่รอติดตามหรือว่าทราบข่าว ของบอยฉัตรชัยไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งวางสายกับทีมงานนะครับ ที่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ เกี่ยวกับ อาการของบอยเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นการรักษาหรือแนวทางต่างๆนะครับ ที่ทาง ที่ทางทีมงาน จะดำเนิน การต่อไปนะครับโอ้ผมพูดสะดุดนิดนึงนะขออภัยด้วย ผมมีคลิปเดี๋ยวอินเสิร์ตคลิปกันนิดนึงนะครับเมื่อวานเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โห
Again, it's our game. We are going to fight.
สักครู่นะครับ เมื่อกี้ภาพหลุดไปนะครับขออภัยด้วยนะครับผมแม่จะ insert แต่กลายว่า insert แล้วหายไปเลยนะเดี๋ยวผมขอ insert นิดนึงนะครับจะได้พูดคุยกันแล้วก็ไม่เบื่อจนเกินไปนะครับจะได้เห็นภาพสวยๆ ของบอยด้วยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับฉัตรชัยบุตรพรหมก็ได้รับการยืนยันอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับจากแหล่งข่าวว่าขาดนะครับเอ็นไขว้หน้าฝั่งซ้ายที่ขาดนะครับ ก็จะทำให้2เกมที่เหลือนะครับของบอยฉัตรชัยเนี่ย ไม่สามารถลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้แล้วนะครับก็โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะเขาเล่นแบบอันตรายก็จริงนะครับแต่ว่าทีมก็ยังไม่ถึงกับ เสียประตูนะครับเสียเพียงแค่ประตูเดียวเองนะในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ถือว่า ฟอร์มโดยรวมก็ยอดเยี่ยมอะครับเพียงแต่ว่าจังหวะที่เขาโชว์ฟอร์มหรือเล่นหวาดเสียวเนี่ยมันทำให้แฟนฟุตบอลไทยเนี่ยอาจจะไม่ชอบลีลาการเล่นแบบนั้นนะครับอาจจะเล่นติดประมาทแต่ว่ามันก็เป็นลีลาเป็นสไตล์ของเขานะในเมื่อฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยจะต้องบิวอัพหรือบางทีเขาก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับที่จะต้องเล่นอันตรายอันตรายแต่ว่าบางจังหวะเขาก็ไม่น่าเล่นนะแต่ก็มันเป็นเรื่องราวในสนามนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอยู่แต่ว่าประเด็นหลักสำคัญเนี่ยก็คืออาการบาดเจ็บของบอยฉัตรชัยเมื่อวานใครเห็นภาพเนี่ยก็คงเห็นแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้แล้วแหละว่าการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันไม่ดีแน่เพราะว่าเขาร้องไห้ออกมาเลยนะครับการที่นักฟุตบอลเนี่ยร้องไห้ส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้ตัวเองอยู่แล้วหน้างานนะเพราะว่าตอนลงเนี่ย จังหวะเดินเนี่ยเขาเล่นฟุตบอลมานานเนี่ยแล้วก็บอยเคยบาดเจ็บแบบนี้มาด้วยผมว่าเขารู้แล้วว่ามันไม่ดีแน่นะครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาเลยโอ้โหเป็นภาพที่สะเทือนใจเหมือนกันนะครับที่เห็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเนี่ยที่ทุ่มเทให้กับทีมชาติมาตลอด มีการบาดเจ็บแล้วก็มันจะส่งผลในระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของบอยเนี่ยมันพอมัน MRI แล้วเอ็นไขว้หน้ามันขาดนั่นแสดงว่าพักต่ำๆเนี่ยบอยมี3เดือนแน่นอนนะครับ3เดือนแน่ๆนะครับ ที่แน่ๆก็คือไม่ได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศ2นัดกับทาง อินโดนีเซียนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าทางบอยฉัตรชัยเนี่ยจะยังไม่บินกลับมาประเทศไทยนะครับเหมือนจะอยู่ให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ประเทศสิงคโปร์จน จนเสร็จสิ้นภารกิจนะตอนนี้คืออัปเดตอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันมีอัปเดตล่าสุดหรือว่าอัปเดตเรื่องการเดินทางหรือผ่าตัดต่างๆเนี่ยผมจะรีบมาอัปเดตกันนะครับก็ตอนนี้ข้อมูลที่ได้มาจะเป็นแบบนี้ก่อนนะซึ่งแน่นอนว่าการที่ไม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยส่งผลกระทบแต่ต่อทีมแน่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนักเตะของทีมชาติไทยชุดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์โดยเฉพาะผู้รักษาประตูนะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินได้โอกาสลง เล่นในเกมกับสิงคโปร์ก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับล่าสุดก็ลงมาแทนบอยฉัตรชัยประมาณเกือบ1ชั่วโมงก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็นิ่งนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับขณะที่มือ2ตอนนี้ตองกวินธรรมสัจจานันท์ก็พร้อม standby รออยู่เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ทีมชาติไทยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับแต่ สิ่งที่หรือทีมที่จะมีปัญหาต่อไปนั่นก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดครับทีมต้นสังกัดของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมเองก็ตามนะครับเพราะว่าบอยเนี่ยพักอย่างต่ำๆนะครับเอ็นไขว้หน้าเนี่ยมี3เดือนอยู่แล้วถึง4เดือนนะครับนั่นแสดงว่าในเลกที่2 BG ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานบอยได้และทำให้พวกเขาจะเหลือผู้รักษาประตูที่สามารถไว้ใจได้เพียงแค่ประสิทธิ์ผดุงโชค ซึ่ง ประสิทธิ์ผดุงโชคเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากโปลิศเทโร FC นะครับเพื่อจะมาเป็นมือ2ของบอยฉัตรชัยและก็นักเตะตัวสำรองที่เพิ่งย้ายสวนทางไปนั่นก็คือกรพัฒน์นารีจันทร์นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเนี่ยก็ย้ายสวนทางไปโปลิศเทโร FC นะครับซึ่งการที่ BG เหลือผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เพียงแค่1คนเนี่ยผมว่าในตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้น่าจะเหนื่อยแล้วครับสำหรับ BG เพราะว่าเขาจำเป็นต้องหาผู้รักษาประตูเข้ามา standby อย่างน้อย 1-2 คนเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็น่าจะส่งผลเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหถือว่าการบาดเจ็บของบอยชัยเดชส่งผลกระทบ2เด้งเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มาให้กำลังใจบอยฉัตรชัยกันนะครับเพราะว่า ผมว่านักฟุตบอลเขาก็ทำเต็มที่ในสนามในมุมที่แฟนบอลชอบแฟนบอลไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าเมื่อนักเตะบาดเจ็บสิ่งหนึ่งที่ เห็นได้ชัดนั่นก็คือสปิริตในทีมนะครับสปิริตในทีมเนี่ยโอ้โหคนหนึ่งอ่ะที่ออกตัวก่อนเลยนะผมว่านอกจากคลิปที่ผมให้ดูเมื่อคืนแล้วอีกคนหนึ่งก็คืออุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับออกมา action แล้วก็บอกว่าทุกคนนี่ครับจะเล่นเพื่อบอยฉัตรชัยนะครับแล้วก็หวังเอาแชมป์ซูซูกิครับ เป็นรางวัลแล้วก็เป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจให้กับทางฉัตรชัยบุตรพรหมเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหก็ถือว่าสปิริตในทีมเนี่ยผมพูดมาตลอดนะว่าดีมากๆนะครับอ่ะ มันมีข่าวแจกมานะเด้งมาแต่ว่ายังไม่มีข่าวของ ฉัตรชัยบุตรพรหมนะ ก็รออัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับช่วงเย็นน่าจะมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวต่างๆแต่ว่า BG ปทุมเนี่ยผมบอกเลยนะว่า เมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรนะลืมแล้ว <laughs> ผมบอกว่ากำลังใจกับอุ้มธีราทรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีนักเตะนอกจากอุ้มก็มีสุริยาสิงห์มุ้ยหรือว่านักเตะคนอื่นๆนะครับเริ่มทยอยส่งข้อความลง IG หรือว่าลงสตอรี่ต่างๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบอยด้วยนะก็ถือว่า สปิริตในทีมดีนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าบอยก็ต้องการกำลังใจดีๆจากแฟนๆทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็ให้กำลังใจบอยกันเยอะๆนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น IG ส่วนตัวหรือว่า Facebook ไม่ว่าจะเป็นของเพจที่เป็น Official เองก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพยายามส่งข้อความหรือต่างๆเนี่ยเป็นตัวแทนให้กำลังใจบอยฉัตรชัยด้วยเช่นกันนะครับก็หวังว่าจะหายแล้วก็ฟิตกลับมาสร้างสีสันแล้วก็ช่วยทีมชาติไทยแล้วก็ BG ปทุมยูไนเต็ดในอนาคตนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปเนาะ ผมว่าก็ถือว่าเป็นในมุมที่แย่ๆมันก็มีเรื่องดีๆอยู่นะครับเราได้เห็น เขาเรียกอะไรทีมเวิร์ก แล้วก็สปิริตในทีมที่เราไม่เห็นภาพนี้มานานนะครับเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ดึงกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยโหเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับหวังเหลือเกินครับรอบชิงชนะเลิศทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าจะใส่เต็มร้อยแน่นอนนะครับน่าจะแบบ พร้อมบวกทุกอย่างนะครับนอกจากถ้วยแชมป์แล้วผมว่าทุกคนมีแรงกายแรงใจแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือการส่งกำลังใจและเล่นเพื่อบอยฉัตรชัยครับโอ้โหเป็นภาพที่สุดยอดมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาอ่านข้อความกันหน่อยนะครับวันนี้ก็จะไม่ไลฟ์นานประมาณ20นาทีก็น่าจะ ขอลาขอตัวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีประเด็นยังน้อยอยู่นะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักๆที่อยากนำมาพูดคุยกันเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่จริงๆนะครับทำคลิปไม่ทันเดี๋ยวกลัวมันจะช้าไปนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตกันอีกทีนะครับหากมีประเด็นอะไรสำคัญนะครับ บอกว่าเขาคือฮีโร่ครับที่คนไทยต้องจดจำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือเขาทำเพื่อชาติจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกอยู่เสมอว่านักฟุตบอลเนี่ยมีดีมีแย่เหมือนกันครับเขาไม่ใช่พระเจ้าอยู่แล้วเขาก็มีมุมที่ดีแต่ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับทุกครั้งที่ได้ลงเล่นในสนามตลอด90นาทีพวกเขาใส่เต็มร้อยนะครับ บางคนก็ใส่เกินร้อยตรงเนี้ย ผมว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้ในมุมที่เหมาะสมนะครับและก็สิ่งสำคัญครับให้กำลังใจกันดีที่สุดนะครับ บอกว่าลูกที่ทำให้เจ็บแลกกับการโม้ กับการไม่โดนยิงใช่ครับโอ้โหจังหวะนั้นก็ต้องบอกว่าเขาอ่านจังหวะได้ดีอยู่แล้วครับเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะก็ถือว่าทำตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับจากนี้ก็หวังแล้วก็ภาวนาให้หายกลับมาเร็วๆนะ ลูกนั้นถ้าไม่ได้เขาเกมอาจจะเปลี่ยนถูกต้องเลยครับเป็นจังหวะที่เข้าได้เข้าเข็มพอดีนะ แล้วก็เขาช่วยเซฟแล้วก็ นี่แหละครับความเสียสละของนักกีฬานะครับให้กำลังใจกันไปครับ หากเขาเจ็บหนักก็อย่าทิ้งเขาเหมือนทหารชายแดนก็แล้วกันผมว่าทางทีมงานเนี่ยทุกครั้งเนี่ยผมว่าทีมงานเขามีทีมงานที่รักษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างมาดามแป้งเนี่ยเราจะเห็นชัดอยู่แล้วนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน23ปีซึ่งมีนักเตะบาดเจ็บ เยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นวันชาตินะครับกองหลังจากอุทัย หรือว่าจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสหรือว่า แอนโตนิโอแสนใจรักนะครับกองหลังเนี่ยที่บาดเจ็บทางทีมงานเนี่ยเขาก็มีการ จ่ายเงินนะครับแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ที่สำคัญนะครับสมาคมเองเขาก็มีทีมงานที่คอย support ตรงนี้อยู่นะครับไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับแล้วก็ฉัตรชัยเนี่ยเขาอยู่สโมสรที่ใหญ่อย่าง BG ปทุมที่ระบบการจัดการอะไรทุกอย่างดีอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยน่าจะเบาใจได้เปราะหนึ่งนะครับแต่ก็อยากให้ รักษาให้หายดีๆนะครับแล้วก็หายสนิทแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับแต่ว่าด้วยวัยที่เยอะแบบนี้ก็อาจจะกลับมาแบบ ลำบากนิดนึงแต่ว่าผมยังเชื่อในเรื่องของจิตใจของบอยนะเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับร่างกายต่างๆจิตใจทุกอย่างเนี่ยหินอยู่แล้วครับน่าจะกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับ บอกว่าขอบคุณบอยมากครับทุกทุ่มเทแต่ศิวรักษ์เอาอยู่โคตรมั่นใจก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าศิวรักษ์ก็ทำได้ดีนะครับหรือว่ากวินที่รออยู่เนี่ยผมก็เห็นพอมันเป็นปัญหาแบบนี้แล้วก็อาจจะมีข่าวโยงนะครับกับกวินธรรมสัจจานันท์เหมือนกันติดตามดูดีลนี้ดีๆนะครับบิ๊กทีมเนี่ยในไทยลีกให้ความสนใจกวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็จะดึงกลับมาเล่นในไทยด้วยนะครับดีลนี้อาจจะเชื่อมโยงกันกับบอยฉัตรชัยก็ได้นะครับบางที BG อาจจะยืมตองกวินธรรมสัจจานันท์มาเล่นให้กับทาง ทีมในช่วงเลกที่2ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ BG ทีมเดียวนะครับมีหลายทีมที่ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับเป็นบิ๊กทีมที่เงินหนานี่แหละครับก็ติดตามกันดีๆนะครับเดี๋ยวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับหลังปีใหม่น่าจะมีอะไรชัดเจนนะ หายเจ็บกลับมาก็ขอให้มาเก่งกว่าเดิมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับกำลังใจประสิทธิ์แม้แต่ตัวเล็กแต่ก็เหนียวมากเช่นเดียวกัน ไม่เล็กนะครับตัวสูงนะตัวสูงอยู่แต่ว่าเขาจะสไตล์แบบผอมๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นนท์ม่วงงามเลยนนท์ม่วงงามตอนนี้อยู่เชียงใหม่ยูไนเต็ดยังไม่น่า จะย้ายนะครับคือตอนนี้ ผู้รักษาประตู ของ BG เนี่ย ตอนแรกเขาเหมือนจะเอาฟาฮัดบีลังโหลดมาแต่ว่าเชียงใหม่ก็ไม่มีผู้รักษาประตูเหมือนกันนะผมว่าฟาฮัดก็น่าจะอยู่แล้วก็มีประสิทธิ์คนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคน ผมไม่แน่ใจว่าผู้รักษาประตูมือ3ของ BG นี่มีใครบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดผมว่า BG น่าจะมีเสริมนี่แหละตำแหน่ง ผู้รักษาประตู นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแฟนรายการจากต่างประเทศนะครับ เจ็บเพื่อชาติต้องตอบแทนครับประมาณนั้น นี่ครับก็บอกว่าจังหวะที่เจ็บเนี่ยคือเจ็บจริงๆแล้วก็จังหวะที่ก้าวเท้าเนี่ย ไปเตะบอลนะครับเตะบอลทิ้งเนี่ยโอ้โหมันเป็นจังหวะฝืนต่อเนื่องเลยนะต้องชื่นชมจิตใจด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแฟนบอลจากอินโดนีเซียนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ มีสลิมอินโดมากวนอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับสร้างสีสันดีครับในความโชคร้ายยังมีความโชคดีครับทีมชาติไทยมีมือโก1 ถึง 2 3 คนทดแทนกันได้ต้องชื่นชมนะการเรียกตัวครั้งนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะแต่ว่านักเตะที่เรียกมาเนี่ยก็ถือว่าทดแทนกันได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับก็ต้องน่าชื่นชมครับ บีจีไม่น่าห่วงครับได้ประสิทธิ์มาก่อนแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าในการแข่งขันระยะยาวในหลายๆถ้วยนี่มันก็ต้องมีผู้รักษาประตูมือ2มือ3ที่ไว้ใจได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นดาวรุ่งหรืออาจจะดึงกรพัฒน์กลับมาหรืออะไรต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้อัปเดตอีกทีนะครับบอกว่า BG ได้ฟาสบีลังโหลดกลับมาก็เท่ากับว่า ก็ถือว่า มีตัวเลือกที่ไว้ใจได้อีกอย่างหนึ่งเป็นผมว่า อาจเกิดขึ้นได้นะก็คือดึงผู้รักษาประตูจากราชประชาที่เป็นทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีขึ้นมาก็มีสิทธิ์ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะว่า BG จะจัดการ กันยังไงนะครับในการหาตัวตายตัวแทน แล้วก็กำลังเสริมในการขาดหายไปของบอยฉัตรชัยครับ BG ขาดประตูเลยนะครับบอกว่ามือ3ประตูเยาวชนที่ดันปะ เยาวชนเนี่ย เยาวชนผมไม่แน่ใจนะว่ามีใครบ้างนะครับแต่ว่ามีประสิทธิ์พดุงโชคคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งละแล้วก็ฟาฮัดบีลังโหลดนะ ขอให้น้องหายเร็วๆนะครับก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับชอบสไตล์ฉัตรชัยนะครับ นี่คือปัญหาสโมสรไม่อยากปล่อยนักเตะไปเล่นทีมชาติครับคือผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุมากกว่านะ คือผมว่า ทุกทีมอ่ะอยากปล่อยนักเตะอยู่แล้วนะครับคือต้องให้ความเป็นธรรมกับสโมสรด้วยเพียงแต่ว่า บางคนนักเตะเนี่ยมันไม่สมบูรณ์จริงๆก็ไม่อยากปล่อยแล้วก็การมีการบาดเจ็บจากทีมชาติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สุดวิสัยจริงๆนะเพราะว่าบางจังหวะเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครั้งนี้ผมว่าก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ คือผมว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของบอยฉัตรชัยนะครับ บอกว่าแซงสะเทือน BG เลยครับโน 1 BG หายไปครับพี่บอยดีใจที่ได้ประสิทธิ์ดีมาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะที่ได้ประสิทธิ์มาพอดีประสิทธิ์ก็ทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงหลังๆเนี่ย เพราะว่าผลงานในระยะหลังก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ เซฟประตูสำคัญให้โปลิศเทโร FC ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็น เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับเรื่องผู้รักษาประตูเดี๋ยวผมคุยกับทีมงานอยู่ว่าเอ๊ะสรุปว่าจะได้ฟาหัดมาหรือเปล่าแต่ว่าฟาหัดไม่น่ามานะฟาหัดน่าจะอยู่เชียงใหม่ FC ต่อนะครับเพราะเชียงใหม่ FC ก็มีตัวเลือก ค่อนข้างที่จะน้อยนะ ก็เป็นประสิทธิ์พดุงโชคนี่แหละจะน่าจะยึดมือหนึ่งไปนะครับส่วนมือสองก็ไปลุ้นกันอีกทีแต่ว่าอาจจะได้เห็นเกียรติภูมิอุดมนะครับผู้รักษาประตู ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน23ปีซึ่งเล่นให้กับทีมพันธมิตรของ BG ก็คือราชประชาเนี่ย อาจจะเห็นเขามาเล่นกับทีมชุดใหญ่นะในช่วงเลกที่2ก็รอดูเหมือนกันนะครับว่าจะยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตกันอีกทีนะ บอกว่า เล่นเพื่อชาติครับต้องตอบแทนผมว่าเขามีเงินหรือว่าช่วยเหลือกันอยู่แล้วแหละเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะครับ บอกว่าฉัตรชัยให้บอลไปข้างหน้าแม่นครับสำคัญก็คือรับลูกโทษได้ดีมากมีสรีระที่เหมาะสมในการเป็นผู้รักษาประตูก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆเนาะที่เรามาแชร์กันนะครับอ่ะ บอกว่ากิติพลอุดมโกรประชา รัตนชาติเนียมไทยสงฆ์ดันจาก U17 น่าเชียร์ทั้งคู่เกียรติพลอุดมอ่ะ ดีเลยแหละผมว่าดีเลยหน่วยก้านแล้วก็จังหวะต่างๆเนี่ยผมว่ามีแววเด็กคนนี้มีแววมากเลยนะครับผมว่าหลายคนก็เคยเห็นในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน23ปีที่มองโกเลียนะอาจจะมีพลาดจังหวะเตะที่เสียประตูนั่นแหละจังหวะเดียวนะครับแต่นอกนั้นก็ยังถือว่า ทำผลงานได้ตาม มาตรฐานอยู่นะ นะครับก็เป็นเรื่องราวของบอยฉัตรชัยนะครับที่ผมนำมาอัปเดตนะครับก็สรุปกันอีกทีก็คือผลตรวจ MRI ออกมาเรียบร้อย เอ็นไขว้หน้า ขาซ้าย ฉีกนะครับแล้วก็จะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับแล้วก็จะพลาดลงแข่งขันใน2นัด รอบชิงชนะเลิศแน่นอนแล้วแล้วก็คงรอติดตามอีกทีนะว่าเขาจะบินกลับประเทศไทยเพื่อผ่าตัดเลยหรือว่าอยู่ให้กำลังใจทีมจนถึงช่วง เป็นช่วงจบทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่าจะผ่าตัดที่สิงคโปร์เลยนะครับทุกอย่าง ที่หน้างานเขากำลังเคลียร์แล้วก็คุยที่เคลียร์แล้วก็คุยกันอยู่นะครับน่าจะได้ข้อสรุปบ่ายๆนี้น่าจะมีข้อสรุปแล้วก็มีข่าวออกมานะครับก็สามารถติดตามอัปเดตได้ที่นี่นะครับหรือว่าทาง Facebook ของผมเองนะครับคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับก็ กดเข้าไปคลิกติดตามกันได้แล้วครับช่องทางนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเก็บข้อความก่อนนะครับว่ามีใครยังไงบ้างครับส่งผลยังไงมีแชมป์อยู่ก็ มันก็ต้องส่งผลนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งเจ็บแต่ว่ามันมีดีก็คือมีผู้รักษาประตูมือ2คอย support อยู่มือ3คอย support อยู่นะครับ บอกว่าอยากทราบว่ามาดามแป้งทำประกันให้นักเตะด้วยไหมครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเรื่องประกันอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าเขาก็มีควักเงินส่วนตัวให้อยู่แล้วล่ะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดเจ็บหนักหรือผ่าตัดเขาดูแลแบบดีอยู่แล้วครับตรงนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องดูแลเขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับได้ยินข่าวแล้วใจหายเลยครับขอให้พี่บอยรักษากลับมาไวๆก็ประมาณนั้นนะครับขอให้หายเร็วๆนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตามทุกช่องทางของผมเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวผม จะส่งต่อให้บอยอีกทีนะครับรวมไปถึงช่องทางอื่นๆของบอยฉัตรชัยใน IG หรือใน Facebook ก็สามารถไปส่งข้อความถึงเขาให้กำลังใจเขาได้เช่นเดียวกันนะครับเขาจะได้มีกำลังใจผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้อย่างราบรื่นนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับพบกับใหม่โอกาสหน้าแล้วก็คลิปหน้าแล้วก็การไลฟ์สดในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ